ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งร่างรางของมหากษัตริย์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วมาก ถึงแม้น้ำตายังคงอดไม่ได้ที่จะไหลออกมา ฉินหลันก็ยังแสดงความเคารพต่อนางฟ้าปรนแปรและพูดขึ้นว่าขอบคุณแม่นางเป็นอย่างมากที่บอกเล่าเรื่องราวนี้ให้กับฉันฉันอยากจะถามว่าแม่นางยืนยันว่าสามีของฉันได้เสียชีวิตไปแล้วจริงๆใช่ไหม นางฟ้าปรนแปรเองก็คาดคิดไม่ถึงว่า ผู้หญิงเบื้องหน้าคนนี้ที่ไม่มีพลังบำเพ็ญอะไรเลยจะมีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้ แล้วก็พยักหน้าและพูดว่ายืนยันแน่นอน ฉันเห็นกับตาของฉันเองว่าเขาถูกอสูรกายใต้น้ำที่ทรงพลังกลืนกินเข้าไปแล้ว ซึ่งจะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนเป็นไปไม่ได้เลยที่จะยังคงมีชีวิตอยู่ ฉินหลันอดกลั้นที่จะไม่ให้ตัวเองร้องไห้ออกมา เพราะว่าตั้งแต่เด็กเธอนั้นเติบโตขึ้นมากับแม่ของหลินหยุน แม้ว่าเธอจะไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเซียน และไม่เข้าใจโลกบำเพ็ญซียน แต่เธอเองก็เข้าใจหลักเหตุผลข้อหนึ่งที่ว่า ห้ามแสดงท่าทางที่อ่อนแอของตัวเองต่อหน้าผู้ใดโดยเด็ดขาด เพราะว่าคงไม่มีผู้ใดที่จะแสดงความเห็นใจในตัวคุณด้วยความจริงใจอย่างแน่นอน เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จะต้องใช้เพียงแค่ไหล่ของคุณในการแบกรับมันเอาไว้ นี่คือทางเลือกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ชินหลันสูดหายใจลึกปล่อยให้น้ำตาไหลรินออกมา จากนั้นก็หันไปแสดงความเคารพต่อนางฟ้าปรนแปรและพูดขึ้นว่าขอบคุณแม่นางมาก พวกเราไม่ขอรบกวนแล้ว ขณะที่พูดก็ได้หันหลังเพื่อที่จะเดินจากไป แต่นางฟ้าปรนแปรได้พูดขึ้นว่าแม่นางรอสักครู่ แม้ว่าสหายหลินหยุนจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็เป็นเพราะตัวฉันด้วยเหมือนกัน พูดได้เลยว่าถ้าหากไม่มีสหายหลินหยุน เกรงว่าตอนนี้ฉันก็คงจะไม่มีทางมานั่งอยู่ตรงนี้และพูดคุยกับคุณในเรื่องเหล่านี้แล้ว ยายเฒ่าจิวซานที่อยู่ด้านข้างได้ยินดังนั้น ก็ลังเลไม่อยากจะเชื่อคำพูดดังกล่าวหากว่าเป็นผู้อื่นยังสามารถที่จะพูดออกไปได้ แต่คำพูดเหล่านี้นี่มันออกมาจากปากของนางฟ้าปรนแปรซึ่งมันค่อนข้างจะหนักหนาอยู่บ้าง อย่างน้อยต่อให้ไม่มีไอ้หนุ่มหลินหยุนปรากฏตัวขึ้นและพญาค้างคาวไม่ได้หลบหนีไป อันตรายความเสี่ยงก็ยังคงพอมีอยู่บ้างแน่นอน แต่ถ้าหากเธอไม่สนใจอะไรตัดสินใจที่จะพาเทพธิดาหลบหนีไปนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาส แน่นอนว่าสิ่งนี้จะต้องขึ้นอยู่กับความจริงที่ว่าพญาค้างคาวไม่ได้ไล่ล่าตามมาแล้ว นางฟ้าปรนแปรพูดต่อว่าบุญคุณครั้งนี้สำหรับฉันแล้วถือว่าสำคัญอย่างมาก ดังนั้นฉันอยากให้พวกเธอทั้งสามคนพักอยู่กับฉันที่นี่ก่อน ผู้บำเพ็ญเซียนบนเรือลำนี้ไม่มีผู้ใดที่อ่อนแอ โดยขณะที่อยู่บนเรือนั้นจะไม่มีทางไปทำร้ายอะไรพวกคุณอย่างแน่นอน แต่ก็แค่เป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน ไม่ทราบว่าพวกคุณคิดเห็นอย่างไรบ้าง ได้ฟังนางฟ้าปรนแปรพูดดังนี้แล้วสำหรับฉินหลันเองนั้น ที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไร ถึงตอนนี้สมองของเธอนั้นก็ได้ว่างเปล่าไปบ้างแล้ว หลินหยุนจบชีวิตลงในปากของอสูรกายใต้น้ำ ถึงขนาดที่แม้แต่ฝ่ายตรงข้ามที่เธอต้องการจะแก้แค้นนั้นก็ยังไม่มีเลย แต่ว่าโมอยู่ที่อยู่ด้านหลังได้รีบพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณนางฟ้าเป็นอย่างมาก นางฟ้าปรวนแปรพลันเคลื่อนไหวดวงตาที่สวยงาม ชัดเจนว่าไม่ได้แปลกใจอะไรมากเท่าไรในเรื่องที่โมอยู่สามารถรับรู้สถานะของตัวเธอเองได้ ส่วนชินหลันที่ได้ยินโมอยู่ตอบตกลงนั้น ก็ไม่ได้แสดงความคัดค้านแต่อย่างใด เวลาอย่างนี้ความคิดเห็นของโมอยู่ก็ยังถือว่ามีความสำคัญมาก ซึ่งในขณะนั้นเอง ภายใต้ทะเลไม่สิ้น ค้างคาวทะเลยังคงดิ้นรนอย่างหนัก เพราะว่ามีหนอนสองตัวกำลังบุกรุกเข้าไปในทะเลพลังจิตของมัน และก็เข้าสู่ด้านในได้สำเร็จแล้ว การดิ้นรนของค้างคาวทะเลในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าคงเป็นเรื่องที่ยากมากแล้ว เพราะภายในทะเลพลังจิตมีหนอนชั่วอยู่เป็นจำนวนมาก และยังมีไหมจันไรไร้เงาด้วย เผ่าพันธุ์ต่างๆบนโลก ที่เป็นเผ่าปีศาจทั้งหมดนั้น ซึ่งในสายเลือดและวิญญาณเบื้องลึก ไม่มีผู้ใดที่ไม่เกรงกลัวไหมจันไรไร้เงา ยิ่งไปกว่านั้น ถูกไหมจันไรไร้เงาเข้าสู่ทะเลพลังจิตของตนเองแล้ว ถ้าหากอยู่ภายนอก มันคงไม่น่ากลัว เพราะว่าไหมจันไรไร้เงายังคงมีขนาดเล็กและอ่อนแออย่างมาก อ่อนแอถึงขนาดที่ตนเองเป่าลมออกไปก็สามารถสังหารลงได้แล้ว แต่ตอนนี้ไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว มันอยู่ในทะเลพลังจิตของตนเองแล้ว บวกกับพวกหนอนชั่วอีกจำนวนมาก ทะเลพลังจิตของมันได้ถูกทำลายลงจนพังทลายหมดแล้ว ตอนนี้ทำได้เพียงยืนหยัดอดทนเอาไว้อย่างทรมาน หลงเหลือเพียงแค่แก้วหินวิญญาณ ที่ไม่ใช่ว่าจะถูกทำลายลงไปได้ในระยะเวลาอันสั้น ดังนั้นยังคงสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ ส่วนหลินหยุนในเวลานี้ อยู่ที่บริเวณขอบด้านข้างของทะเลพลังจิตอันยิ่งใหญ่ ซึ่งกำลังขมวดคิ้วอย่างหนัก ในเวลานี้เขากำลังดูดซับพลังแห่งจิตวิญญาณที่อยู่ในทะเลพลังจิตของพญาค้างคาวอย่างต่อเนื่อง แต่ทะเลพลังจิตนี้ช่างมีขนาดใหญ่โตอย่างมาก ถ้าหากนำมาเปรียบเทียบกับผู้บำเพ็ญเซียน ถึงขั้นที่เหนือกว่าผู้บำเพ็ญแดนสู่ธรรมเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่า นี่เป็นเพียงแค่การเปรียบเทียบขนาดใหญ่หรือเล็ก ที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมสักเท่าไหร่ ถ้าหากพูดถึงการใช้พลังแห่งจิตวิญญาณแล้ว ก็คงมีความแตกต่างกันมากเลยทีเดียว ทะเลพลังจิตของพญาค้างคาวมีขนาดใหญ่โตมากขนาดนี้ พลังแห่งจิตวิญญาณก็มีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้ด้วยเช่นกัน แต่ในท้ายที่สุด ก็คงมีแต่ขนาดที่ใหญ่โตเท่านั้น หากจะพูดถึงการใช้งานอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว เทียบเท่าไม่ได้แม้แต่ผู้บำเพ็ญเซียนขั้นแดนจิตปฐมเลยด้วยซ้ำมันก็แค่ทะเลพลังจิตที่ใหญ่โตที่ซึ่งว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยก็เท่านั้น แต่ตอนนี้หลินหยุนอยากที่จะกลืนกินไปทั้งหมด แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก อย่างน้อยก็คงไม่สามารถทำได้ในระยะเวลาที่สั้นขนาดนี้ เจียซินพูดขึ้นว่านายกำลังคิดอะไรอยู่ ความโชคดีแบบนี้ไม่ได้มีอยู่ทุกเวลาหรอกนะ อย่าได้ละทิ้งโอกาสโดยเด็ดขาด เจียซินรับรู้ได้ถึงความกระวนกระวายใจของหลินหยุนแล้ว โดยการที่ปล่อยให้หญิงสาวทั้งสามคนนั้นอยู่บนเรือกันตามลำพัง หลินหยุนไม่วางใจเลย แต่เจียซินไม่อยากที่จะให้หลินหยุนละทิ้งโอกาสทองที่ร้อยวันพันปีจะมีสักหนึ่งครั้ง หลินหยุนเข้าใจถึงความหมายของเจียซินอย่างแน่ชัด เขาเองก็ไม่อยากที่จะละทิ้งโอกาสนี้ไป เขาก็แค่กำลังพิจารณา พิจารณาถึงปัญหาที่ว่าควรหรือไม่ควร ปัญหาที่กำลังเปรียบเทียบว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม แต่ไม่ว่าจะพิจารณาในทิศทางไหน ต่างก็ไม่คุ้มค่าเลย แต่ทันใดนั้นเขาก็ยังคงได้ตัดสินใจแล้ว หลินหยุนพูดขึ้นอย่างหนักแน่นว่าฉันไม่เคยคิดที่จะละทิ้งโอกาสเพียงแต่คิดที่จะเพิ่มความรวดเร็วก็เท่านั้น เมื่อเขาพูดจบ หลินหยุนพลันกระโดดออกไป เข้าสู่ทะเลพลังจิต ในขณะเดียวกัน ด้านหลังของเขา ก็มีร่างรางของมหากษัตริย์ปรากฏขึ้นมาทันที ทันใดนั้น พลังอานุภาพของมหากษัตริย์ก็ได้ปะทุขึ้น แล้วก็พัดโหมกระหน่ำไปทั่วทั้งทะเลพลังจิตอย่างกระทันหัน พัดโหมกระหน่ำไปทั่วทุกจุดประสาทและเส้นเลือดในร่างของพญาค้างคาว พัดโหมกระหน่ำไปทั่วบริเวณโดยรอบที่กว้างขวางของอาณาเขตทะเล อสูรกายใต้น้ำในทะเลที่อยู่ในบริเวณโดยรอบทั้งหมด ไม่ว่าจะมีพลังบำเพ็ญที่แข็งแกร่งไร้เทียมทานขนาดไหน เวลานี้ภายใต้พลังอานุภาพที่โหมกระหน่ำของมหากษัตริย์ต่างก็สงบเงียบไม่กล้าที่จะส่งเสียงใด ฮ่าฮ่า ถึงขนาดที่หวาดกลัวจนถึงกับร่างกายสั่นเทา ส่วนพญาค้างคาวเองก็เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ยังคงต่อต้านอยู่อย่างบ้าคลั่ง แต่วินาทีถัดมาภายใต้พลังอานุภาพที่โหมกระหน่ำของมหากษัตริย์ก็รู้สึกได้ถึงความสั่นเทาอันเกิดมาจากจิตวิญญาณส่วนลึกของตนเอง และในขณะนั้น หลินหยุนพลันกางแขนออกพลังอันรุนแรงก็ได้คว้าแก้วหินวิญญาณนั้นมาไว้ในกำมือ อีกทั้งได้ผสานเข้าสู่โลกกำลังภายในตัวของตนเองในทันที พลังแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ก็ได้ปะทุขึ้นในโลกกำลังภายในตัว แต่การที่อาศัยพลังอานุภาพของมหากษัตริย์ ก็ยังสามารถควบคุมแก้วหินวิญญาณไว้ในโลกกำลังภายในตัวได้ โดยจำเป็นจะต้องทำการผนึกเอาไว้ ไม่อย่างนั้นก็คงอดทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ถึงขนาดที่ร่างของหลินหยุนจะต้องระเบิดขึ้นเลย วินาทีถัดมา หลินหยุนใช้กระบี่ฟาดฟันทำลายร่างกายที่แข็งแกร่งของพญาค้างคาว ร่างรางของมหากษัตริย์ได้ปลดปล่อยรอยประทับสีทองออกไป ประทับอยู่ที่ใจกลางของทะเลพลังจิตทันที หลังจากที่ร่างรางของมหากษัตริย์ได้ค่อยๆเลือนรางหายไปนั้น หลินหยุนก็ยืนอยู่บนหลังของพญาค้างคาว เจียซินสูดหายใจลึกอีกครั้ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเห็นร่างรางของมหากษัตริย์ของหลินหยุน แต่ต่อให้เป็นเช่นนี้ เธอก็ยังคงตกตะลึงอยู่มากเช่นเคย ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งห้าห้าสองมาถึงเกาะนกนางนวล ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่หลินหยุนจะสามารถแสดงร่างรางของมหากษัตริย์ได้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว หลังจากที่เขาฟื้นคืนชีวิตกลับมานั้น ด้วยพลังบำเพ็ญที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงค่อยๆพบว่ามีดวงจิตที่เคยได้เก็บรักษาเอาไว้ สิ่งนี้สามารถพูดได้ว่าเป็นไพ่เด็ดคุ้มกันชีวิตใบสุดท้ายที่แข็งแกร่งทรงพลังอย่างที่สุด สิ่งที่เขาพิจารณานั้น ก็คือว่า เพื่อที่จะได้ครอบครองแก้วหินวิญญาณของพญาค้างคาวแล้วต้องแสดงร่างรางของมหากษัตริย์เป็นครั้งสุดท้ายนั้นมันเหมาะสมและคุ้มค่าหรือไม่ อันที่จริงไม่ว่าจะพิจารณาในด้านไหน ล้วนแต่เป็นการสูญเสียทั้งหมด พิจารณามาถึงขั้นสุดท้ายหลินหยุนก็ยังคงตัดสินใจที่จะใช้อยู่ดี ก็เหมือนกับที่เจียซินพูดไว้ว่า นี่เป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน ที่จะสามารถได้ครอบครองแก้วหินวิญญาณของพญาค้างคาว ซึ่งจะทำให้ทั้งการบำเพ็ญฝึกฝนและหล่อหลอมด้านพลังแห่งจิตวิญญาณของเขาในอนาคตนั้นสะดวกราบรื่นอย่างมากเลยทีเดียว อย่างน้อยก่อนที่จะเข้าสู่ธรรมะก็คงเป็นแบบนี้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามหาสมบัติล้ำค่าเพื่อบำเพ็ญฝึกฝนด้านจิตวิญญาณอีกต่อไปแล้ว เพียงแค่ดูดซับพลังของแก้วหินวิญญาณอย่างต่อเนื่องก็เพียงพอแล้ว นี่ก็คือโชคชะตา แต่หากเก็บให้เด็ดใบนี้ไว้ก็เท่ากับว่าเขาจะต้องไปตามหาสมบัติล้ำค่าและทรัพยากรที่มากขึ้น ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะตาหากันได้ง่าย ฮ่าฮ่า ดังนั้น เขาจึงได้ตัดสินใจ กลืนกินแก้วหินวิญญาณของพญาค้างคาวที่ถูกผนึกเอาไว้ ทำให้สามารถครอบครองทะเลพลังจิตของพญาค้างคาวได้โดยสมบูรณ์ บวกกับรอยประทับสุดท้ายที่ปลดปล่อยโดยร่างรางของมหากษัตริย์ ทำให้พญาค้างคาวในเวลานี้ไม่มีการดิ้นรนต่อสู้อะไรเลย เพราะว่ามันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของหลินหยุนไปแล้ว เวลานี้หลินหยุนมีสีหน้าขาวซีดอยู่บ้าง พลังแห่งจิตวิญญาณควบคุมพญาค้างคาวให้มุดออกไปยังท้องทะเล โดยที่เขานั่งอยู่บนศีรษะของพญาค้างคาว รับรู้สัมผัสเล็กน้อยจากนั้นก็มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ โดยเขาได้ประทับรอยประทับไว้บนร่างของฉินหลันและโม่อยู่สองหญิงสาวนั้น แม้ว่าในเวลานี้จะอยู่ท่ามกลางทะเลไม่สิ้น ระยะห่างของทั้งสองฝ่ายจะห่างไกลกันเป็นอย่างมาก แต่ความรู้สึกอันเบาบางก็ยังคงมีอยู่บ้าง พญาค้างคาวมุ่งหน้าเดินทางอย่างรวดเร็วในทะเลไม่สิ้น ด้านหลังยังมีค้างคาวทะเลติดตามมาอยู่เป็นจำนวนมาก นี่คือราชาของพวกมัน ภายใต้คำสั่งของราชาพวกค้างคาวทะเลจำนวนมากจะต้องติดตามอยู่อย่างใกล้ชิดแน่นอน เวลาผ่านไปไม่ถึงสิบวัน ในที่สุด บริเวณเบื้องหน้า ก็มองเห็นเรือทะเลลำใหญ่หนึ่งลำ เรือทะเลมีความเร็วอย่างมาก แต่พญาค้างคาวมีความเร็วมากยิ่งกว่า เมื่อเห็นเรือลำใหญ่นั้น หลินหยุนก็ถอนหายใจยาว ในที่สุดก็ไล่ตามทันแล้ว ไม่รู้ว่าพวกคนบนเรือนั้นเมื่อได้พบเห็นเขาจะแสดงอาการท่าทางอย่างไรกันบ้าง แต่ว่า หลังจากที่ครุ่นคิดเล็กน้อยแล้ว หลินหยุนก็ยังไม่ได้เข้าไปใกล้ เพราะว่าหากเข้าไปใกล้ในตอนนี้ อาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นก็เป็นได้ เมื่อพิจารณาจากรอยประทับบนร่างของฉินหลันและโม่อยู่ที่ไม่ได้มีการถูกทำร้ายอะไรนั้น นั่นแสดงว่าหญิงสาวทั้งสองที่อยู่บนเรือไม่ได้ประสบกับอันตรายใด ฮ่าฮ่า ระยะห่างใกล้เข้ามามากขนาดนี้แล้ว ความรู้สึกสัมผัสก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น จึงทำให้หลินหยุนวางใจลงได้อย่างสิ้นเชิง ค้างคาวทะเลบินไล่ตามอย่างต่อเนื่อง โดยที่หลินหยุนติดตามอยู่ด้านหลังของเรือใหญ่ในช่วงระยะห่างออกไกล ติดตามแบบนี้มาเป็นเวลานานนับเดือนแล้ว จนวันหนึ่ง ด้านหน้าก็ปรากฏพื้นดินแห่งหนึ่งขึ้น หรือจะบอกว่าเป็นเกาะแห่งหนึ่งซึ่งน่าจะเหมาะสมมากกว่า มองไปยังเกาะแห่งนั้น หลินหยุนดวงตาเป็นประกายและพูดพึมพำกับตนเองว่านั่นคงจะเป็นเกาะนกนางนวลละสิ เพราะว่าในช่วงหลายวันมานี้ เขาได้พบเจอกับนกนางนวลทองระดับต่ำจำนวนมากแล้ว นั่นเป็นเพราะเข้าใกล้กับเกาะนกนางนวลแล้ว เจียซินพูดขึ้นว่าพวกเราจะขึ้นไปบนเกาะไหม หลินหยุนพยักหน้า ลองไปดูกันสักหน่อยแล้วกัน และพูดว่าจะต้องไปแน่นอนบนเกาะนกนางนวลนี้น่าจะมีทรัพยากรอยู่ไม่น้อย ตอนนี้หลินหยุนคิดอยู่อย่างเดียวว่าต้องการค้นหาทรัพยากรในการบำเพ็ญฝึกฝนให้ได้จำนวนมาก เพื่อที่จะยกระดับพลังบำเพ็ญของตนเอง นอกเหนือจากนี้แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอีก โดยเกาะนกนางนวลแห่งนี้ แม้แต่สำนักใหญ่ต่างๆในเขตกลางฟ้า ต่างก็ได้จัดเตรียมให้ยอดฝีมือมาอยู่ในที่แห่งนี้ด้วย นั่นเป็นเพราะที่นี่มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ เจียซินพูดขึ้นว่าถ้าเป็นแบบนี้พวกเราก็อย่าได้เข้าใกล้มากจนเกินไป เพราะว่าพญาค้างคาวนี้เป็นที่สะดุดตาอย่างมาก หลินหยุนพยักหน้าไม่เป็นไรดำลงไปใต้น้ำลึกก็ได้แล้ว ขณะที่พูด ร่างของเขาก็แวบหายไป โดยเข้าไปอยู่ในปากของพญาค้างคาวอีกครั้ง ร่างที่ใหญ่โตของพญาค้างคาวได้ดำดิ่งลงไปยังส่วนลึกใต้ท้องทะเล และเดินทางไปอีกกว่าครึ่งเดือน เกาะนกนางนวลนั้นก็อยู่เบื้องหน้าแล้ว เรือใหญ่ได้จอดพักอยู่ริมฝั่งทะเล ทุกคนต่างก็ทยอยกันลงจากเรือ ที่แห่งนี้เรือทะเลจะต้องจอดพักเพื่อทำการตรวจเช็คบำรุงเป็นเวลาหนึ่งเดือน ดังนั้นทุกคนจะต้องลงมาจากเรือทั้งหมด ข้อแรกก็เพื่อเปิดหูเปิดตารับชมสภาพของเกาะนกนางนวลที่เล่าขานในตำนานว่าเป็นอย่างไร ข้อสองก็เพื่อพักผ่อนร่างกายให้เต็มที่ โดยหลังจากการต่อสู้อันดุเดือดที่ผ่านไปก่อนหน้านี้นั้น อย่ามองว่าได้ผ่านพ้นไปเป็นเวลานับเดือนแล้วแต่การที่ต้องเดินทางล่องเรืออยู่กลางทะเลนั้นแทบจะไม่ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายอะไรเลย โดยเฉพาะพวกยอดฝีมือขั้นแดนจิตปฐมที่ร่างกายของแทบทุกคนต่างก็ได้รับบาดเจ็บที่หนักและเบากันบ้างทั้งนั้น หากไม่ทำการฟื้นฟูในสถานที่แห่งนี้ หากว่าเกิดเหตุอันตรายอะไรขึ้นอีก ก็คงจะต้องจบชีวิตลงไปเป็นแน่แล้ว เห็นเรือทะเลจอดพักอยู่ริมฝั่ง หลินหยุนก็มาถึงสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปโดยออกมาจากร่างพญาค้างคาว แล้วกระโดดขึ้นไปบนเกาะนกนางนวล เพราะว่าที่นี่คือกลางทะเลไม่สิ้น หากจะต่อกรกับอสูรกายใต้น้ำโดยเฉพาะยอดอสูรกายใต้น้ำที่เทียบเท่าได้กับขั้นแดนดั่งเทพนั้น คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างเด็ดขาด หลินหยุนย่ำก้าวขึ้นมาบนเกาะ หลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนการแต่งกายและกลิ่นอายลมหายใจรวมไปถึงปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาด้วยเล็กน้อยจากนั้นก็มาถึงบริเวณที่จอดเรือใหญ่ โดยคนที่อยู่บนเรือนั้นก็กำลังทยอยลงเรืออยู่ คนจำนวนนับพันทยอยกันลงจากเรือ ซึ่งถือว่ามีจำนวนที่ไม่น้อยเลย โดยที่หลินหยุนยืนมองดูอยู่ที่ไกลออกไปอย่างเงียบสงบ รอยประทับที่เขาประทับไว้บนร่างของฉินหลันและโม่อยู่สามารถที่จะทำให้เขารับทราบถึงตำแหน่งที่อยู่ของทั้งสองคนอย่างชัดเจน รอประมาณครึ่งชั่วโมง ในที่สุดหญิงสาวทั้งสองคนก็พาซินเอ๋อปรากฏตัวขึ้นในสายตาของเขาแล้ว แต่สิ่งที่หลินหยุนคาดคิดไม่ถึงก็คือ เวลานี้หญิงสาวทั้งสองคนกำลังเดินตามอยู่ด้านหลังของนางฟ้าปรนแปรและยายเฒ่าจิวซานนั้น เมื่อย้อนคิดทบทวน หลินหยุนก็พอที่จะเข้าใจจุดสำคัญได้บ้างแล้ว จึงไม่ได้รีบร้อนเข้าไปหา เห็นหญิงสาวทั้งสองคนอยู่ข้างกายของนางฟ้าปรนแปร เขาเองก็วางใจลงได้อย่างมากเลย เดิมทีหลินหยุนคิดว่าเมื่อพวกเธอปรากฏตัวขึ้นก็จะพาหญิงสาวทั้งสองไปในทันที แต่เมื่อเห็นเหตุการณ์ดังนี้แล้ว ความคิดของเขาก็ได้แปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย เพียงแค่นางฟ้าปรนแปรไม่เปลี่ยนแปลงความคิดเป็นอย่างอื่นถ้าอย่างนั้นแล้วหากหญิงสาวทั้งสองคนเดินตามอยู่ด้านหลังของเธอก็คงจะรับประกันความปลอดภัยได้บ้าง ถึงขนาดที่มีความปลอดภัยมากกว่าเดินตามอยู่ด้านหลังของเขาเสียอีก แต่เขาเองก็ยังไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัดว่านางฟ้าปรนแปรนั้นคิดวางแผนการอะไรไว้กันแน่ เมื่อเห็นกี่คนนั้นลงมาจากเรือแล้ว ก็มีหญิงวัยกลางคนสองคนรีบเข้ามาต้อนรับโดยเร็ว หญิงวัยกลางคนทั้งสองคนนี้ ต่างก็สวมใส่ชุดกระโปรงยาวสีฟ้าอ่อนและในมือก็ถือกระบี่ยาวสีขาวคนละเล่ม เมื่อเข้ามาต้อนรับแล้วก็ได้นำพานางฟ้าปรนแปรและยายเฒ่าจิวซานมุ่งหน้าเดินเข้าไปในเมืองนกนางนวล ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ